ห็นไหมล่ะ เพราะมันจะไปเรียกค่าอ่าค่าพวกนี้นะครับจะไปเรียกค่าสวยนะจากวงแหวนรอบนอกมันกลัวโดนไง นะครับเรียกค่าสวยนะครับคือมันบีบอะนะครับอย่างน้อยได้ เอฟ ซี ดึงมาสักครึ่งเนี่ยนะครับดึง เอฟ ซี แต่ละช่องแต่ละช่องได้มาสักครึ่งสักครึ่งเนี่ย แล้วก็เอามาดูนะครับวงแหวนรอบในของมันน่ะเห็นไหมล่ะเออวงแหวนรอบในของมันนะครับมาดูวงแหวนรอบในของมันดูช่องมันแล้ววงแหวนรอบในคนที่ไปยอมซีโรราบนะครับสามารถแบ่งให้มัน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับมันก็จะมีรายได้ขึ้นไง นะครับเออมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากนะครับเอ่อจากป้าจันเหม็นสมมติว่าป้าจันเหม็นมีคนดูห้าสิบเจ็ดสิบนะครับเอ่อถ้าสมมติว่ามีคนกลับเข้าไปดูป้าจันเหม็นเนี่ยสามร้อยสี่ร้อยเห็นไหมเออสามร้อยสี่ร้อยสองร้อยยังไม่มีก็ร้อยกว่าคนแบบเราเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีรายได้นะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นร้อยละสิบนะครับเออพันหนึ่งมันก็ได้ร้อยหนึ่งละแล้วมันกี่คนล่ะนะครับคนที่ไปอยู่วงแหวนข้างในมันนะครับมันฉลาดนะเออมันไม่ได้โง่นะครับ เออมันเล่นกำจัดหัวโจกเลยนะนะครับอ่ามุมุทีนี่เท่ากับเป็นหัวโจกเลยนะอีดากดำยังไม่เท่าไหร่ นะครับอีดากดำมึงจะมึงจะ มึงจะเอาเด้อนะครับถ้าพ่อแต่ละคนน่ะมันรู้ว่าแต่ละคนอย่างอีดากดำไปไหนไม่รอดมีแต่หนี้แต่สินเห็นไหมล่ะเออนะครับมีแต่หนี้แต่สินและอีกหน่อยมันก็จะทำกับอีดากดำนะวงแหวนรอบนอกทุกคนก็อวยนะครับอวยแต่แต่แต่มันไม่เป็นผลดีกับมันสักคนเลยอ่ะ นะครับเออบางทีมันอวยจน จนบางที เอฟ ซี มันก็เริ่มทยอยหนีออกมานะก็อวยจนโอ้โหนะครับมันมันจนมันจนเลี่ยนน่ะอวยจนเลี่ยนนะครับเห็นไหม เออ ขนาดกูทำผิดมันยังบอกว่าทำถูกก็นี่มันเลี่ยนเกินไปแล้วเห็นไหมอย่างไอไอไอคนเลี้ยงหมาไอสุเทพเข้าไปใหม่ๆแล้วช่องใหม่ๆเข้าไปน่ะ เอฟ ซี ก็โหลกันออกไปดูอ่ะ นะครับเออเห็นไหมเพราะมันอยู่ข้างนอกมันด่าได้อ่ะนะครับแต่ข้างในนะครับมันด่าไม่ได้อ่ะ นะครับจะด่าได้ยังไงก็พวกเขายังยังไม่เคยกับหน้ากล้องเห็นไหมเขายังไม่เคยกับหน้ากล้องนะครับ นะครับอาภานะครับอาพี่รมชมนะครับสวัสดีครับลุงมงคลสวัสดีนะครับเนาะ นี่แหละครับยินดีต้อนรับนะครับแตงโมพาลุยนะครับดีครับสนมเป็ดน้อยรอบสองนะครับนะนะครับ เอ เอ็ม เค นะครับสี่ศูนย์หนึ่งสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับ เอ เอ็ม เค นะครับ นี่แหละนะครับลุงมงคลถึงมองแล้วนะครับว่ามันเริ่มจะดึง เอฟ ซี ของมันคืนแล้วนะครับมันชักจะไม่ไว้ใจแล้วนะครับเห็นไหมล่ะชักจะไม่ไว้ใจใครแล้วนะครับขึ้นไลฟ์ทีนะครับมุทีสี่พันน่ะ นะครับมันขึ้นทีเนี่ย เอฟ ซี ดูประมาณอย่างมากก็สองพัน พันแปดพันเก้า สองพัน สองพันกว่าหน่อยนึงอ่ะ เห็นไหมล่ะเออ นะครับสองมันมันตีเสมอมันหมดอ่ะมันมันตีเสมอมันหมดอ่ะ นะครับเออช่วงก่อนๆเมื่อก่อนนี่มุทียิ่งขึ้นทียิบด้วยนะหนาวเลย นะครับหนาวเลยนะครับไม่มีคนเข้าไปดูมันนะครับไม่มีคนเข้าไปดูของมันนะครับนะคันก้นนะครับนะคันขานะครับไม่ใช่หำนะครับนะเกาอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะนะครับโหนะครับตากันจ้องเขม็งลุงมงคลเกาไข่แล้วนะครับว่าอ่ะ อยากกิน เอ็ม เค หิวนะครับสนมเป็ดน้อยนะครับเออนี่แหละครับลุงมงคลถึงมองว่านะครับคนประเภทพวกนี้นะครับคนประเภทพวกนี้นะมันต้องหากินกันอย่างนี้แล้วครับมันก็จะเก็บส่วยของมันนะครับหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับคอมมิชชั่นมันนะครับเอ่อคอมมิชชั่นมันก็ได้เต็มเต็มแล้วใช่ไหมนะครับก็เอ่อก็ ทีนี้มันขายอะไรมันได้เต็มหมด นะครับคนข้างนอกไม่ขายไม่เป็นไรเห็นไหมต้องไปซื้อที่มันนะครับดีกว่ามันแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปอ่ะนะครับถ้ามันแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปมันขายได้มากก็เหลือได้น้อยทุกวันนี้ถ้ามันนะครับหักเปอร์เซ็นต์นะวงนะครับ YouTube ข้างในหมดนะครับขายได้น้อยเท่ากับมันได้มากอ่ะนะครับเออไอ้จำเลยมันได้กำไรเต็มๆอ่ะ นะครับอืมอย่างกาแฟนะก็ซื้อมาซื้อมันซื้อมามันสั่งมาจากบริษัทเนี่ยเห็นไหมกล่องหนึ่งทั้งหมดนะครับมันรวมทำทั้งหมดกล่องหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดเลยนะนะครับถ้ามันเอามาขายสักสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับมันได้กำไรเต็มเต็มเห็นไหมมันได้กำไรสองร้อยต่อกล่องเต็มเต็มเลยอ่ะ นะครับอ้ากลัวนะก็คุณลุงอ่ะทำกล้องหล่นนะก็เห็นคุณลุงเก่าๆนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับนะหนูไม่อยากจะนึกภาพเลยค่ะนะครับนะ เออนี่แหละครับจริงๆนะอ้าวใครอาบน้ำนะครับไม่ต้องดูนะครับอาบน้ำมาแหงนก็จะแหงนหน้าแหงนหน้าจอขึ้นข้างบนนะครับนะเอออาบน้ำไปด้วยดูลุงมงคลไปด้วยนะครับบางทีนะครับอุ้ยนะครับนะนะครับไม่อยากจะพูดนะครับอืม นะ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับอย่า